สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ เป็นสินค้าสั่งทำนะครับ จากเหล็กตลับลูกปืนแบริ่งนะครับ อันนี้เป็นของคุณเอนะครับ คุณเอ <coughs> อำเภอจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ท่านสั่งทำมาหลายวันแล้วครับ ท่านก็น่ารักครับ ท่านสั่งปุ๊บท่านก็โอนตังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตังได้รับเรียบร้อยแล้วครับ งานผมเสร็จแล้วครับ วันนี้พร้อมที่จะ เดินทางส่งท่านแล้วครับ ตอนบ่ายนี้นะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้ แน่นหนาเลยครับสิบตัว สิบเอ็ด สิบสอง ด้ามยาวห้านิ้วหกหุนนะครับ ตามที่ท่านสั่งนะครับ ยาวสิบนิ้วครึ่ง คมจะยาวสิบนิ้วครึ่งตามท่านสั่งครับ สันหนาห้ามิล สันหนาห้ามิล ครับ ด้ามไม้พยุงตับควายดำเลยนะครับ ครับ มาสเต้บวกแคมครับ งานเสร็จแล้วนะครับ คุณเอครับ ตำบลโพงาม อำเภอจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ คุณเอครับ ประมาณนี้ครับ ปาดครับปาดตามไม้ไผ่ต่อไม้ไผ่ครับ สารพันตอไม้ไผ่นะครับ มาดูโคมครับ ผมยัง เหมือนเดิมครับ ทำฝักท่อ พี วี ซี ใส่ให้รัดเข็มขัดครับ คุณเอนะครับ ตำบลโพงาม อำเภอจันทคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีครับ คุณเอ๋ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมเดินทางส่งท่านแล้วครับ ครับ ทางท่านโอนมาผมได้รับเรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณครับ